โดยนายประกรณ์ นิมประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเขาเคยมีการตอบรัฐบาลให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวกับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในที่นี้ค่ะก็รวมไปถึงผลการศึกษาของทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ด้วยหรือไม่ตนเองยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าใครเสนออะไรมาก็ควรที่จะมีการฟังเพื่อประกอบการพิจารณาจะได้มีความรอบคอบแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมากค่ะส่วนเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นจะต้องมีการรับฟังจากหน่วยงานใดเป็นหลักหรือไม่นายประกรณ์ก็ยังกล่าวด้วยว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่มีหน่วยงานอย่างเช่นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยตรงนี้บอกว่าจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันด้วยส่วนความคิดเห็นของทางปปช.จะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนั้นนายประกรณ์ยังระบุว่าตนยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็ควรที่จะมีการรับฟังด้วยค่ะในแง่ของทางปปช.เขาเป็นองค์กรอิสระเมื่อมีข้อสังเกตก็ควรที่จะเอานำมาประกอบในการพิจารณากันด้วยนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
จริงๆแล้วหลักก็คือรับฟังความคิดเห็นเอามาประกอบการตัดสินใจไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็คือยิ่งได้ข้อมูลมากเราก็เอามาประกอบการตัดสินใจได้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นก็เท่านั้นเอง
กับปปชนั้นมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
ผมผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ปปช.
ก็ก็ก็ควรจะรับฟังอยู่นะเพราะว่า ในแง่ของ ของการที่เขาเป็นองค์กรอิสระ ก็มีข้อสังเกตมาเพื่อประกอบการพิจารณาก็ก็ควรจะเอามาประกอบการพิจารณาด้วย
ส่วนทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็กล่าวถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการเสนอแนะของทางปปช.เกี่ยวกับพรบกู้เงินเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ายังมาไม่ถึงมือรัฐบาลอยู่ระหว่างการส่งกลับมาจึงเป็นสาเหตุที่ต้องเลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเพราะว่าต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านด้วยแต่คงต้องใช้เวลาอีกไม่นานนะคะที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมด้วยเพื่อทำการพิจารณาในการตอบ ตอบคำถามของทางกฤษฎีกาและก็ทางปปช.ให้มีการตอบสนองต่อข้อเสนอแนะอย่างครบถ้วนและไม่มีข้อสงสัยก่อนที่จะมีการเดินหน้าโครงการต่อโดยมีการตั้งเป้าว่าประชาชนจะต้องได้ใช้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเดือนพฤษภาคมตามเดิมค่ะโดยมีการปฏิเสธข่าวลือก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าทางรัฐบาลเขาจะมีการเปลี่ยนแผนมีการออกพรบเงินกู้ สามแสนล้านบาทส่วนที่เหลืออีก สองแสนล้านบาทก็จะใช้เป็นงบประมาณปกติไปโดยยืนยันว่าตรงนี้ยังไม่มีการพูดคุยในประเด็นนี้นะคะส่วนการจะเปลี่ยนเป็นการออกพระราชพระราชกำหนดหรือว่าพรกหรือไม่ หากออกเป็นพระราชบัญญัติอันนี้ไม่ได้ค่ะโดยย้ำว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสถานการณ์หรือแม้แต่อำนาจของทางคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตัดสินใจนั่นเองค่ะ